ช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมา วันนี้ก็เป็นวันที่ วันที่สิบ วันที่สิบเมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบ และอีกไม่กี่วันก็คงจะเป็นวันสงกรานต์ วันที่สิบสามเมษายนเป็นวันสงกรานต์ อาทิตย์ที่ผ่านมา หลวงพ่อ รู้สึกว่าธุระการงานเข้ามาเกี่ยวข้อง ยุ่งเหยิงพอสมควรเหมือนกันนะถ้าจะว่ายุ่งเหยิงนะ ถ้าจะว่าภารกิจที่จะต้องทำก็ใช่คือภารกิจที่จะต้องทำในชุมชนและสังคม ในฝ่ายพระสงฆ์ อันดับแรกนะหลวงพ่อได้ลงไป บรรจุ อธิธาตุสรองเจดีย์หลวงปู่สุวัจน์สุวโจ วัดเขาน้อย จังหวัดบุรีรัมย์ หลวงตามหาบัว เป็นองค์แสดงธรรมตอนบ่าย สามสี่โมงของวันที่หก คนก็โอ้รู้สึกมาก งานใหญ่เหมือนกันเจดีย์นี่ก็สร้างมา ได้สี่สี่ปีกว่า ค่อยสำเร็จได้ ใช้เงินไปยี่สิบกว่าล้านที่เขาประกาศในวันนั้นว่ายี่สิบสามล้านกว่าแต่ก็ดูก็สมสมน้ำสมเนื้อใหญ่ เป็นศิลปะของเขมรเหมือนกันเพราะว่าแถวนั้นมัน ใกล้เขมร เป็นศิลปะเขมรพอมองไปก็เห็นเลยแล้วว่าเป็นศิลปะของเขมร มีหินมีพญานาค ดูแล้วก็ก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่ง พอวันที่เจ็ดทางพี่น้องอำเภอสตึกบุรีรัมย์ก็นิมนต์ลงไปนู่นอีกตอนเช้าสวดมนต์ฉันเช้า ยกฉัตรพระประธานที่เขาสร้างมาถึงยี่สิบปี ที่บริเวณสนามของ อำเภอเขาเป็นสนามอำเภอเขาเขาสร้างพระพุทธรูปใหญ่แต่ก็โอ้สวยงามนะ แต่นี้ก็ขาดการบูรณะก็ทำให้เศร้าหมองทางอำเภอเขาก็เลย ทาง กำนันเหมือนกันกำนันกำนันอำเภอสตึกที่เป็นผู้กว้างขวางในในถิ่นนั้นเป็นผู้มีศรัทธาเป็นที่รู้จักของคน ทั่วไปในถิ่นนั้นนั่นก็เลย พร้อมกับอำเภอบูรณะ พระพุทธรูปองค์นั้นขึ้น ให้ ดูดีขึ้นเหมือนกันปิดทอง ท่านก็มาคิดอีกว่า คงจะเกี่ยวกับพระไม่มีฉัตรไม่มีที่มุงที่บังกำมังว่ากันทีนี้เพราะพระตากแดดตากฝนมัน ก็เลยพร้อมพากันทำเป็นฉัตรขึ้นมา เพื่อจะยกฉัตรขึ้นไปกั้นพระพุทธรูป ก็จะนิมนต์องค์หลวงตาไป ทีนี้เมื่อหลวงตาไม่ไปเลยทำยังไง เขาก็เลย นิมนต์เกจิรุ่นจิ๋วงั้นเลย เกจิรุ่นจิ๋ว มีหลวงพ่อเป็นหัวหน้า มีอาจารย์สุธรรมอาจารย์ณรงค์อาจารย์บุญมี โอ้หลายองค์อาจารย์บุญทันเหมือนกันแต่ แต่ล้วนแล้วก็ ก็ไม่ใช่น้อยเหมือนกันนะถ้าคิดเป็นพรรษาออกมาแล้วก็คงละสามสิบกว่าพรรษาทั้งนั้นนะ แต่หลวงพ่อก็สี่สิบสอง สี่สิบสามพรรษาได้นับดูสิบวชแต่ปีศูนย์แปด ได้เนี่ยได้ไปยกฉัตร พระประธาน ที่อำเภอสตึกพอกลับขึ้นมาเถอะพอกลับขึ้นมามาถึงวัด ได้ไป บรรจุ พระบรมสารีริกธาตุที่วัดหลวงปู่บุญมีนาคูณอำเภอบ้านผือเราเนี่ย ไม่ได้ฉันจังหันที่วัดเลยว่างั้น พอมาถึงจอนตอนเย็น แล้วก็พรุ่งนี้เช้าก็ออกแต่เช้าเลย ไปบรรจุ พระบรมสารีริกธาตุแล้วก็ธาตุพระอรหันต์ แล้วก็ธาตุ ครูบาอาจารย์ ที่สานุศิษย์ได้เก็บไว้ในบ้าน ที่พระสงฆ์ที่ท่านได้ได้มา ก็มี อธิธาตุมั่งพระธาตุมั่งคือพระธาตุพระอรหันต์มีหลายองค์ ที่เป็นกลมๆมีตั้งแต่หลวงปู่เสาหลวงปู่เสาหลวงปู่มั่นหลวงปู่ขาวหลวงปู่อ่อนหลวงปู่เทศ หลวงปู่ชอบหลวงปู่ สาม หลวงปู่ดุล ทั้งหมด ที่หลวงพ่อไล่ๆดูวันนั้นสามสิบสอง สามสิบสององค์ว่างั้น รวมกันทั้งหมดแล้ว ที่บรรจุอธิที่บรรจุเจดีย์ที่หลวงปู่บุญมี แปลว่าล้วนแล้วจะเป็น พระธาตุและเป็นอธิธาตุของเกจิพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ที่ ในยุคนี้สมัยนี้ที่พวกเรา เคารพนับถือทั้งหมดเหมือนกันเกือบทั้งหมดเหมือนกัน แต่เขาก็ถามว่าโอ้หลวงปู่สิงห์ทองมีไหมหลวงปู่จวนมีไหม โอ้ยไม่มีตามไม่จริงในวัดของหลวงพ่อหลวงพ่อมีอยู่ในของหลวงปู่สิงห์ทองมา เพราะหลวงพ่อได้ไปช่วย จัดงานศพของท่านก็ยังมีอยู่โอ้เสียดายไม่ได้เอามาแต่หลวงปู่ล่ามี แล้วก็ของหลวงตาเนี่ยก็เกศาคือผมของท่านบรรจุเข้าไป นี่นะเป็นสถานที่เป็นเจดีย์เล็กๆกว้างสามเมตร ปีดแปดเหลี่ยม สูงก็ประมาณสิบกว่าเมตรเนี่ย หลวงพ่อก็เลยตั้งชื่อว่าเนี่ยเจดีย์ของหลวงปู่บุญมีเนี่ย จิ๋ว จิ๋วแต่แจ๋ว แจ๋วเพราะเหตุใดเพราะว่า บรรจุ มีแต่ของ ที่ พ่อแม่ครูบาอาจารย์สิ่งที่สูงส่งที่สุดในยุคนี้สมัยนี้ ที่พวกเราได้เอามาบรรจุไว้ที่นี่เพื่อจะได้กราบไหว้สักการะบูชา ทั้งเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย อันนี้ก็ได้บรรจุวันที่แปด วันที่แปดตอนเช้า กว่าจะเสร็จได้ก็สี่ห้าโมงเย็นพอกลับมาอีก พรุ่งนี้เช้าวันที่เก้าเมื่อวานเนี่ย หลวงพ่อไปนู่นนี่ไปทอดผ้าป่า ให้หลวงปู่ลีหลวงปู่ลีนี่ก็ไม่ใช่หลวงปู่ลีผาแดงนะเป็นหลวงปู่ลีหลานหลวงปู่ล่า บวชมาก็เกือบสามสิบพรรษามาท่านก็มรณภาพบวชเมื่ออายุภายแก่พอสมควรแล้วก็ท่านได้ไปช่วยหลวงปู่ล่าสมัยสร้างวัดใหม่ หลวงพ่อออกมาแล้วหลวงปู่ลีนั่นนะเป็นผู้ทำศาลาตรงถ้ำนะ ถ้ำพระใหญ่นั่นนะฝีมือของหลวงปู่ลีนี่แหละ ไปช่วยหลวงปู่ล่าแล้วก็ทางถนนหนทางขึ้นภูเจ้าก้อ หลวงปู่ลีก้อนหินก้อนไหนทางแถบนั้นหลวงปู่ลีไม่ได้ยกสิบสองปอนด์แปดปอนด์ทุบนะไม่มีว่างั้นเถอะ ขยันขนาดนั้นนะหลวงปู่ลี ท่านไปอยู่ที่ภูเจ้าก้อท่านก็ยังอายุยังไม่ แก่มากเท่าไหร่ว่างั้นกำลัง กำลังแข็งแรงแล้วเป็นคนใจเย็นคนตัวใหญ่ต่างหากว่างั้นเถอะ แต่นี้ท่านก็ออกจากภูเจ้าก้อมาท่านก็มาอยู่ที่บ้าน โพนทองเนี่ย แต่งกับมรณภาพที่นี่ ญาติโยมทั้งหลายเขาก็เห็นว่าท่านก็เป็นพระผู้ใหญ่จะสร้างเจดีย์เขาก็เลยนิมนต์หลวงพ่อเนี่ย ไปหลายครั้งนะหลวงพ่อก็ไปช่วยๆเมื่อวานเนี่ยหลวงพ่อก็เลย รวบรวมจตุปัจจัยภายในวัดของเราเนี่ยแหละ ไปช่วยเจดีย์ของท่านเพราะมันมันไม่เสร็จขึ้นไปแล้วมันไม่เสร็จคราวก่อนก็ถวายไปคราวนี้ก็เลยถวายไปอีกหนึ่งแสนบาทนะเมื่อวานเนี่ยนะ เพราะนั้นพวกเราอนุโมทนาสาธุพร้อมกันนะหลวงพ่อได้ออกจตุปัจจัยไม่ใช่ของหลวงพ่อหรอกของวัดวาศาสนาของศรัทธาญาติโยมปู่นั้นถวายบ้างปู่นี้ถวายบ้าง หลวงพ่อก็ได้เก็บรวบรวม ช่วยดูแลบำรุงพระพุทธศาสนาด้วยอย่างสร้างเจดีย์สร้างวัดวาศาสนา แล้วก็ลงล่ำโรงเรียนโรงพยาบาล สิ่งไหนที่จะเกิดประโยชน์หลวงพ่อก็ช่วยช่วยไป อันนี้ก็ได้ช่วย เจดีย์เมื่อวานนะพอไปเห็นแล้วมัน มันจะไม่เสร็จว่างั้นแต่ คงจะทอดพระป่ายสักสองสามครั้งมั้งหลวงพ่อว่านะแต่ที่แรกมันก็ผิดพลาดไปนี่แหละเมื่อวานเนี่ยหลวงพ่อก็ได้ไปนี่แหละทอดผ้าป่าให้แก่เจดีย์ของหลวงปู่ หลวงพ่อลี วัดบ้านโพนทองอำเภอโพตากจังหวัดหนองคาย ไม่ใช่ศรีเชียงใหม่อำเภอโพตาก จังหวัดหนองคายเมื่อวานเนี่ย แต่ถ้าจะว่าไปแล้ว ภารกิจ ของหลวงพ่อหรือภารกิจของพระเนี่ย ถ้าจะว่าไปแล้วก็ มันไม่แพ้ฆราวาสญาติโยมเหมือนกันเพื่อเผื่ออาจจะมากกว่า ถ้าว่านิมนต์มานิมนต์ไม่ไป ยังไงล่ะท่านเสียความรู้สึก ถ้าว่ามานิมนต์ เราจะให้พระเล็กพระน้อยไปแทน เจ้าภาพเขาเสียความรู้สึก เพราะฉะนั้นถ้าไม่ไปไม่ได้ต้องปฏิเสธเดี๋ยวนั้นเลยบอกไปไม่ได้ติดธุระจะเอายังไง ถ้าเขาบอกเออถ้าไปไม่ได้เอาองค์อื่นไปแทนภายในวัดของท่านอาจารย์ก็ได้เออยังค่อยไปแทน ถ้าถ้าว่าเขาไม่ว่ายังไงเขาก็ต้องไปหาองค์อื่น เพราะว่างานของเขาเป็นงานใหญ่จะต้องเป็นที่รู้จักของชุมชนและสังคม เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันก็ เขาก็ฉลาดกว่านั้นอีกทีนี้ เขาฉลาดกว่านั้นก็คือว่า เขามาให้ให้เราหาวันให้เขาเลยว่างั้น ท่านอาจารย์ว่างวันไหน จะเอาวันนั้น เราก็เอายังไงได้เลยทีนี้ ก็ดูปฏิทินดูแล้วดูอีกดูเอาตรงที่มันว่างๆก็เอาเขา ตัวเองจะปฏิเสธก็ปฏิเสธไม่ออกได้วันเพราะตัวเองหาวันให้เขาอาตมาไม่ว่างก็ว่าไม่ได้ทีนี้ ผลที่สุดก็ต้องได้ไปอย่างที่ เราเล่าให้ฟังนั่นแหละนี่คือการพูดให้ฟังทางนี้ทางนั้น ก็ให้พวกเรารู้ว่านี่แหละภารกิจ ที่เกี่ยวกับชุมชนและสังคมเกี่ยวกับวัดวาศาสนาครูบาอาจารย์ เราได้มาระดับนี้เราก็ต้องได้ช่วยถ้าเฒ่าแก่ชรากว่านี้นะ ถ้าหลวงพ่อกว่านี้ขึ้นไปหลวงพ่อก็คงจะปฏิเสธละ คงจะรับไม่ไหว คงจะบอกเอ้ยหลวงพ่ออายุมากแล้วไม่ไหวละหยุดละก็จะบอกแต่นี่พอไหวอยู่ ถ้าพอไหวอยู่ถ้าไม่ไปเนี่ยเขาก็จะหาว่าเล่นตัวอีกละทีนี้ กาลเทศะบุคคลมันยังไม่ถึงพร้อมเหมือนกันนะแต่ว่าถึงยังไงก็ตามอันนั้นคือภาระภายนอกเราจะถือว่าเป็นเนื้อเป็นหนังสำหรับเราจริงๆไม่ได้ คือภาระภายในของเราคือชำระกิเลสเนี่ยอันนี้เป็นกิจกิจจำเป็นและสำคัญอย่างยิ่งอย่างพระพุทธเจ้า ก่อนที่จะปรินิพพาน อยู่ที่เมืองกุสินาราในคืนวันนั้น คือนอนอยู่ที่ต้นรางทั้งคู่ พระสงฆ์ก็อยู่วงใน มัลลกษัตริย์ก็อยู่ล้อมรอบอยู่วงนอก พระอานนท์ก็กราบทูลถามพระพุทธเจ้าว่า พระพุทธเจ้าข้า เมื่อพระพุทธองค์ปรินิพพานไปแล้วเนี่ย คือพระพุทธองค์ก็บอกว่า จวนจะสว่างในวันนี้เราตถาคตจะ ทิ้งขันนะนะ จะปรินิพพานแล้ว ทีนี้พระสงฆ์ทั้งหลายก็ต่างคนก็ต่างเสียอกเสียใจเหมือนกับพ่อแม่ที่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของเราจะจากไปท่านก็บอกล่วงหน้าไม่หมด ทีนี้ก็พระที่ยังมีกิเลสอยู่ร้องห่มร้องไห้เสียอกเสียใจ ที่พระพุทธเจ้าจะปรินิพพาน ที่หนีจาก พวกเราเป็นอนันตการจะไม่มาเวียนว่ายตายเกิดอีก แต่นี้พระสงฆ์ทั้งหลายก็ ร้องห่มร้องไห้พระนนท์ก็คงจะแข็งใจเหมือนกันเพราะพระนนท์ก็ร้องไห้เหมือนกันนะท่านยังเป็นพระโสดาบันอยู่ ท่านก็แข็งใจเหมือนกันแต่ไปกราบทูลถามพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าข้า เมื่อพระพุทธองค์ผ่านไปแล้วจะให้พวกข้าพระองค์ปฏิบัติยังไงกับศีระของพระพุทธองค์พระเจ้าข้า พระพุทธองค์บอกว่าอย่าเลยอานนท์ฟังเลยพระพุทธเจ้าเนี่ย ขนาดจวนจะปรินิพพานใจจะขาดอยู่แล้วท่านก็ยังห้ามอยู่อย่าเลยอานนท์ อย่ามายุ่งกับศีละของเราตถาคตเลย หน้าที่ของพวกท่านทั้งหลายคือพยายามเผากิเลสในใจของท่านให้เหือดแห้งนั่นแหละเป็นหน้าที่ของท่านทั้งหลาย อย่ามายุ่งกับเรื่องธาตุเรื่องขันธ์ของเราธาตุขันธ์ของเราเป็นหน้าที่ของกษัตริย์ มันและกษัตริย์เขาจะจัดการเองเมื่อเราผ่านไปแล้ว หน้าที่ของพวกท่านทั้งหลายคือให้เผากิเลสนะพวกเราฟังนะสิว่า พวกเราจะทำธุระการงานอันไหนก็ตามอย่าไปลืมที่ว่าเผากิเลสในใจอันนี้คือจุดพระประสงค์ของพระพุทธเจ้า อย่างแท้จริง แต่หากว่าพวกเรายังไปถือว่าภายนอกอยู่ที่นู่น ไปหากินข้าวต้มข้าวนมตรงนั้นตรงนี้ก็หาว่าช่วยงานที่แท้ตัวเอง หิวกระหายอยากกระเสือกกระสนไปหากินว่างั้นหาว่าไปช่วยงาน ทำไมไม่ช่วยเผากิเลสในใจของตนเองให้เหือดแห้งหายไปอันนั้นคือพุทธประสงค์ของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าว่าอย่าเลยอานนท์ ให้พวกท่านทั้งหลาย พยายามกำจัดชำระกิเลสภายในใจของท่านเผากิเลสภายในใจของท่านให้เหือดแห้งไป อันนั้นหน้าที่ของพวกท่าน เรื่องศีละของตถาคตเป็นหน้าที่ของกษัตริย์มันและกษัตริย์เขาจะจัดการ พวกท่านทั้งหลายไม่ต้องเกี่ยวไม่ต้องยุ่งให้พวกท่านทั้งหลายเผากิเลสภายในใจของพวกท่านก็ นั่นแหละ พระอานนท์ก็ยังไม่ลดละเพียงแค่นั้นพระอานนท์กราบทูลขึ้นมาว่าจริงอยู่พระเจ้าค่ะ ในเมื่อพระองค์ผ่านไปแล้วถ้าหากว่ามันละกษัตริย์ถามพวกข้าพระองค์ว่า จะปฏิบัติอย่างไรต่อพระศีระของพระพุทธเจ้าท่านอานนท์ พวกข้าพระองค์ก็จะได้ตอบถูกว่าให้ปฏิบัติอย่างนี้อย่างนั้น พระเจ้าข้าเออ พระพุทธองค์ก็เออจำนนต่อหลักเหตุผลใช่ไหมล่ะ ท่านก็บอกว่าเออถ้าเขาถามนะ ก็ให้ปฏิบัติกับศีระของเราตถาคตเหมือนกับปฏิบัติ กับศีระพระเจ้าจักรพรรดิ แต่นี้พระเจ้าจักรพรรดิยุคนี้ก็ไม่มีทีนี้ ก็ จะทำยังไงทีนี้ก็ต้องถามต่อไปอีกว่าการปฏิบัติ ต่อพระศีระของพระเจ้าจักรพรรดินั้น เขาปฏิบัติอย่างไรพระเจ้าข่า พระอานนท์ก็ลุกเข้าไปอีก พระพุทธองค์ก็บอกว่าการปฏิบัติต่อ ศีละของพระเจ้าจักรพรรดินั้น เมื่อพระเจ้าจักรพรรดิสิ้นพระชน หรือ มรณภาพหรือตายลงไป เขาต้องชำระ พระกายของพระเจ้าจักรพรรดิให้สะอาดจากนั้นเขาก็เอาสำลี เอาสำลีชุบด้วยน้ำหอมที่กลั่นกรองแล้วถึงร้อยครั้งที่เป็นน้ำหอมที่ละเอียดเหมือนกันละเอียดที่สุด จากนั้น เมื่อเอาชุบน้ำหอมแล้วพันพระศีละของพระเจ้าจักรพรรดิรอบหนึ่งด้วยสำลีแล้วก็เอาผ้าขาวพันอีกรอบหนึ่ง และเอาสำลีพันอีกรอบหนึ่งเอาผ้าขาวพันอีกรอบหนึ่ง ทำอย่างนี้ถึงห้าร้อยครั้งห้าร้อยชั้นจากนั้นแล้ว นำไปวางลงรางเหล็ก เมื่อวางลงรางเหล็กแล้วก็มีฝาครอบ แล้วก็ยกขึ้นเชิงตะกอน เชิงตะกอนนั้นเต็มไปด้วยไม้หอมนานาชนิด นั้นก็ประชุมเพลิง อันนี้ก็คือพระพุทธองค์สั่งพระอานนท์บอกพระอานนท์พระอานนท์ก็พอได้ยินอย่างนั้นไง ร้องห่มร้องไห้อีกไปเกาะกิ่งเหนียวกิ่งลังร้องไห้เห็นปะ พระอานนท์สมัยนั้นอายุแปดสิบปีแล้ว ร้องไห้คิดถึงพระพุทธเจ้าเพราะท่านยังเป็นพระ โสดาบันอยู่ท่านยังตัดกิเลสราคะโทสะโมหะยังไม่เด็ดขาดเหมือนกันเลย เพียงแต่ว่ากำจัดกิเลสให้เบาบางคือเป็นพระโสดาบันอยู่ กิเลสยังไม่ตัดขาดเพราะนั้นท่านยังมีความเศร้าโศกโศกาดูลสำหรับปุถุชน จากนั้นพระพุทธองค์ก็ได้เรียกเข้ามา อันนี้ประเด็นเรื่องนี้ที่หลวงพ่อได้พูดทั้งหมดว่าคือภาระที่หลวงพ่อได้กล่าวมาเบื้องต้น ตั้งแต่บรรจุอธิธาตุหลวงปู่สุวัตก็ดียกฉัตรก็ดี บรรจุพระบรมสารีริกธาตุของหลวงปู่ ก็ดี ล้วนแล้วจะเป็นกุศลมหากุศลอันยิ่งใหญ่ทั้งหมดที่เราทำไปแต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะก็ยัง ยังไม่ใช่จุดพระประสงค์ของพระพุทธเจ้าที่แท้จริงจุดพระประสงค์ของพระพุทธเจ้าที่แท้จริงคือชำระกิเลสภายในใจ ให้ดูใจของตนเอง ว่าวันนี้เราคิดเรื่องอะไรใจของเราปรุงเรื่องอะไร ใจของเราวิตกวิจารไปเรื่องอะไร จากนั้นก็ใช้ธรรมะคือศีลสมาธิปัญญา คือมรรคแปดเนี่ยเข้ามา กันกรองไตรตรองเหตุและผลสัมมาทิฏฐิคือความเห็นของเราเนี่ยถูกต้องไหมเป็นสัมมาทิฏฐิไหม สัมมาสังกัปโปสัมมาวาจากัมมันโตอาชีโววายโมสติสมาธิ จิตของเราเป็นสมาธิดีไหม นี่แหละอันนี้ก็คือจุดพระประสงค์ที่พระพุทธเจ้าให้พระสาวกที่บวชมาในศาสนาของพระองค์ให้กำจัดดูให้ดูใจ ถ้าดูดีๆแล้วใจของเรานี่นะ มันเอียงไปทางกิเลส แต่ถ้าหากว่าจิตใจไม่พอใจใช่ไหม ใจของเราไม่พอใจ ในเรื่องเนี้ย มันก็จะประมวลเรื่องเก่าๆแก่ๆเข้ามาเพื่อเสริมให้มันกิเลสมันลุกขึ้นเหมือนกันเนี่ยเพื่อจะให้มันด่าคน ไม่พอใจในคนคนนั้นให้มากขึ้น เออมันไม่ใช่เอาแต่เฉพาะปัจจุบันนะ มันจะประมวลเอาเรื่องเก่าๆเรื่องจุดบกพร่องหรือว่าทะเลาะกันมาเก่าๆนั่นนะ ประมวลเข้ามาเพื่อจะเอาไฟมาสุมใจของเราให้มันลุกขึ้น เออให้ฆ่าเขาได้ด่าเขาได้ตีเขาได้ลักษณะอย่างนั้นนี่แหละ ใจของเรามันเป็นลักษณะนั้นถ้ามันเอ็นไปทางกิเลสลุกโทสะมันก็ออกไปทางนั้น ถ้าไปเอ็นไปทางราคะ คือความรักความใคร่ความชอบใจเนี่ย มันจะประมวลมาหมดคำพูดคำจา เรื่องราวต่างๆที่ได้พบได้เจอกันที่ไหนที่ไหนมันจะประมวลเข้ามาให้ใจตัวนี้ลุกไปในทางราคะตัณหา ทางละคือความชอบความใคร่ในลักษณะอย่างนั้น สรุปแล้วก็คือใจดวงนี้มันเป็นใจแต่ว่ามันประมวลเรื่องราวภายนอกกิเลสทั้งหลายมาสุมเข้ามา อันนี้เก็บเรื่องราวอะไรเข้ามาเพื่อให้เป็นพลังเพื่อให้ใจดวงนี้ไปใน ความโลภบ้างความโกรธบ้างความหลงบ้างราคะโทสะโมหะบ้าง อยู่ในโลกวัฏสงสารเพราะนั้นพระพุทธองค์ให้ดูใจ มันเอ็นมันเอ็นไปทางไหน มันเอียงไปทางไหน ไปทางโทสะหรือไปทางราคะ หรือไปทางความโลภ หรือไปทางหลงโมหะมันหลงอะไร หลงว่าตัวเองจะไม่ตายใช่ไหม หลงว่าตัวเองจะไม่แก่ใช่ไหม หลงว่าตัวเองจะอยู่ในโลก จักรวาลนี่นานเท่านานจะไม่ตายเป็นเลยใช่ไหม ความหลงนี่ มันหลงอย่างนั้นอยู่ในใจของเราใช่ไหม อันนี้คือให้ถามตนเองว่าอยู่เสมอถ้าถามตัวเองอยู่อย่างนั้นนะ จิตใจของเราเนี่ยก็จะรู้รู้เท่ารู้ทัน รู้ราคะกิเลสราคะโทสะโมหะ ถ้าเรารู้แล้วทีนี้ เราก็รู้แล้วสิ่งที่มันจะร้อนมันจะเผาเราเนี่ยเราจะไปแตะไปต้องไปจับมันทำไม อันนี้ก็คือใจของเราแหละทีนี้ในเมื่อถึงจุดนั้นแล้วเราก็ ไม่ปล่อยวางไม่ปล่อยมากก็ต้องปล่อยน้อยไม่รู้เท่ามากก็ต้องรู้เท่าน้อยแหละทีนี้ ถ้าตัดกิเลสชั่วลงไป กิเลสราคะกับโทสะ ไม่มาเวียนว่ายตายเกิดเป็นพรหมเหมือนกันขึ้นไปอยู่พรหม ผม เออพรหมสุทธวาสห้าชั้น แปลว่าตัดกิเลสราคะตัวเดียวกับโทสะสองตัวเท่านั้นนะโมหะได้ยังเหลืออยู่ ไม่ลงมาเกิดแล้วแสดงว่ากิเลสราคะกับโทสะเนี่ยเป็นเครื่องดึงดูดอย่างแรงว่างั้นเถอะถ้าจะว่าไปแล้ว พระพุทธเจ้าท่านบอกเป็นเครื่องดึงดูดอย่างแรง ที่ให้ใจของเราเนี่ยวกวนเวียนเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร ถ้าว่าตัดเชือกสองเส้นนี้ขาดปุ๊บแปลว่าจิตดวงนั้นโดดเข้าไปอยู่อวกาศเลยว่างั้นเถอะ อยู่อวกาศตามลำพังเลยอิสระเลย ให้ไม่มาเวียนว่ายตายเกิดอีกตัดกิเลสสองตัวคือราคะกับโทสะ ขึ้นไปเกิดเป็นพรหมสุทธวาสห้าชั้นอัตตปาสุทสาสุสีกนิฐาเนี่ย เออแปลว่าพรหมของพระอนาคามี นี่แหละ ยังเหลือแต่โมหะอยู่ในนั้นบัดนี้ท่านก็ชำระท้องท่าน จากนั้นก็เข้าสู่นิพพานไปเลยไม่มาไม่กลับมาเกิดอีกในโลกวัฏฏะ ถ้าเราวิเคราะห์ดูแล้วถ้าคิดดูแล้วเรื่องราคะเนี่ย เป็นเครื่องหน่วงเหนี่ยวใจของเราให้กลับมาเกิดโทสะก็เหมือนกันเพราะนั้นให้พวกเราดูนะ ดูจะให้มัน เอ็นไปตามกิเลสราคะโทสะ แล้วก็พร้อมกันก็ ให้เรายึดที่พระพุทธเจ้าที่ตรัสไว้ว่าบอกไว้ว่า ให้พวกท่านทั้งหลาย ดูใจชำระใจเผากิเลสของพวกท่านทั้งหลายให้เหือดแห้งส่วนศีละของเราตถาคตนั้นเป็นหน้าที่ของมัลลกษัตริย์เขาจะจัดส่วนหน้าที่ของพระนั้นคืออะไรเนี่ย เพราะนั้นให้รู้จักหน้าที่นะถึงเราจะทำอะไรอะไรก็ตามเรื่องอะไรก็ตาม คิดเรื่องอะไรทำเรื่องอะไรใหญ่โตเรื่องขนาดไหนก็ตามสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างอะไรก็ตาม อันนั้นเป็นเรื่องภายนอกแต่เรื่องภายในพุทธประสงค์ของพระพุทธเจ้าจริงๆก่อนที่พระพุทธเจ้าจะปรินิพพานใจจะขาดว่างั้นนะจะทิ้งขันนะท่านยังสั่งอีกว่านะให้พวกท่านทั้งหลายเผากิเลสภายในใจของท่านอันนั้นคือหน้าที่ของพวกท่านส่วนหน้าที่ศีละเนี่ยเป็นหน้าที่ของมัลลกษัตริย์ดูสิท่านมาให้ความสำคัญเรื่อง ภายในใจนี่มากกว่าสิ่งภายนอกเพราะนั้นพวกเราที่เข้ามาบวชในพุทธศาสนาในครั้งนี้ หรือพวกเราที่มาปฏิบัติธรรมในครั้งนี้ก็เหมือนกัน ให้ให้คิดถึงว่าพุทธประสงค์ของพระพุทธเจ้าที่แท้จริงนั้นคืออะไรให้ดูใจนะใจเป็นใหญ่ใจเป็นหัวหน้าถ้าใจของเราเต็มไปด้วยราคะโทสะโมหะแล้วใจของเราจะยุ่งเหยิงวุ่นวายออกไปภายนอกมีแต่เรื่องยุ่งทั้งหมดเลยแต่ถ้าว่าเราชำระใจได้แล้วนะ ความสงบร่มเย็นเป็นสุขก็จะเกิดขึ้นในใจของพวกเรานะ วันนี้เป็นวันพระหลวงพ่อก็ได้กล่าว เป็นแนวทางปฏิบัติสำหรับพวกเราท่านทั้งหลาย เพื่อจะได้ให้รู้ว่าพุทธประสงค์ของพระพุทธเจ้านั้นคืออะไรนะ เอารับพอทีนะ